พยากรณ์อากาศวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขณะที่ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ลมใต้พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคกลางตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่ง เตือนให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก เตือนระวังโรคลมแดดเนื่องจากอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆ ภาคใต้จะมีอากาศร้อนตอนกลางวัน ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ขณะที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศมาเลเซีย ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาค ฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบน มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง ส่งผลต่อสุขภาพ เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนลง ทำให้การระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดี พยากรณ์อากาศรายภาค ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่เชียงรายน่านตาก พิษณุโลกเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่น สกลนครนครพนมนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดบางพื้นที่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองจันทบุรีตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนตอนกลางวันมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลา นราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองตรังสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง กรุงเทพ และปริมณฑล จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อย่าลืมดูแลสุขภาพ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ